สวัสดีค่ะ น้อง TL ค่ะ วันนี้เราจะมาสวนชมสระน้ำค่ะ นี่ค่ะสระน้ำถ้ามันถูกแดดมันก็จะไหลอะค่ะ เพราะว่าโซลาร์เซลล์มันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
พาไปดูนะคะ
เนี่ยค่ะมันอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ยังใช่อืม
เอาอะไร
ไม่ตกแน่ๆนี่ค่ะน้องอ้น
น้องอ้น
หนูตั้งชื่อว่าน้องคิตตี้
น้องมีกี่ตัวคะ น้องอ้นกินอะไรน้องอ้นกินอะไรน่ะ
ตัวเดียว กินอ้อยกับไม้ไผ่กับข้าวโพดค่ะ
อ้าวอันนี้อะไรเอ่ย
แหวนค่ะ
แหวนไม่ใช่แหวน สวมแหวนสิ
ใส่แหวนไม่ได้ค่ะ
แหวนไม่ได้
ชื่อวังชาวมาหั่นจังหลงเจ้าหู
หมูชื่ออะไรคะ
วังชาวมาหั่นจังหลงเจ้าหูค่ะ นี่กบหนูตายแล้วค่ะ
กบตาย ทำไมถึงตายคะ
เพราะว่าลมมันพัดเข้ามา กบที่ยังไม่ตายก็เอาไปปล่อยสระกลางค่ะ วิรังมด เนี่ยค่ะรังมดมีชีวิต
แต่จิจิรภพ
อะไรน่ะ มีอะไรบ้างไหนมาแนะนำซิมีอะไรบ้างคะ
ผู้การกองปราบอะจะขึ้นเป็นผบ
มี
เอ่อตำรวจสอบสวนกลางนี่
กล้วยอะค่ะ
ขึ้นพลตำรวจโทเนี่ยอันนี้รุ่นหาทิพย์
มีกล้วยกับข้าวเค้ก
มาเที่ยงสมุนเนาะ
เหยียบหัวขึ้นว่าสิบรุ่นหมดละ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ
สิบรุ่นหมดแล้วมั้งครับเหยียบหัวกันขึ้นเนี่ย
เออ
อันนี้คือ
แต่ว่าผมว่านี่ผมกับโจรคันเราไปจังซี่เราผ่านนี่เลยที่ผ่าน
กะทิ อันนี้
โอ้จะขึ้นไป
คือ เส้นข้าว
สูงเติบอยู่ดอก
ผ่านนี่
เปียก อันนี้คือ
เปียก
ผ่านนี่ผ่าน
ไข่
แต่ว่าต่อ
นี่เลย
น้องทีแอลชอบอะไรคะ
ซักเนี่ยสิได้เบียดกับ
แม่น
หนูชอบกิน
กับ บิ๊กอันนั้นคือกัน
โจกเก่งดิ
โจกคือกันครับ
กล้วยมันมีประโยชน์มีวิตามินซี
ขึ้นไปเป็น ผู้ช่วยทั้งสองมัน
อืมค่ะ
แม่นแม่นมันนายไผนายมันผมมันสรุปแล้วนะอยู่ไผอยู่มันเนาะปั่นกันเนาะ
ครับ ต่อซักสายว่างครับ
แม่นอยู่มีโอกาสตอนนี้
โจ๊กขายป้อม
ไปป่ะแต่ว่าโจกกัน.